สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูนำเสนอเลยค่ะ เรียกว่าเป็นเมนูล้างตู้เย็นเลยนะคะ นี่เลยจะเป็นเมนูอะไรนี่ค่ะ มีน้ำพริกกะปิที่เราทานนะคะ ที่ทานไม่หมดเราแบ่งไว้ แล้วก็มีสตอ มีไข่ที่จะไว้เจียวนะคะ เนี่ยแล้วข้าวค่ะ เรา คลุกกับน้ำพริกกะปินะคะ เนี่ยค่ะ ยังไงเรามาดูกันนะว่าคะหน้าตาจะน่าทานไหม จะทานได้ไหม เผื่อเป็นไอเดียของทุกๆคนหรือหลายคนนะคะ นี่ค่ะ ไข่ที่เราเตรียมไว้ เมื่อกี้เนี่ยนะคะ เราก็มาเจียวค่ะ กี่ฟองก็ได้เลยค่ะ ตามที่ทุกคนชอบเลยนะคะ ตาม ปริมาณข้าวตามอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราใช้แค่สองฟองนะคะ เนี่ยค่ะ ใครจะชอบกรอบหรือไม่กรอบยังไงก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนเราเอาข้าวลงผัดแล้วนะคะ ข้าวที่เราคลุกกับน้ำพริกกะปิเอาไว้นะคะ อันนี้ทุกคนใช้เป็นข้าวเย็นยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ เขาจะได้ไม่แฉะนะคะ เราก็ผัดจนเขาหอมนะคะ จนข้าวเขาเด้งเลยค่ะ อุ้ยทุกคนหอมมาก อันนี้คือวันนี้มื้อนี้เราไม่เสียสักบาทเลยค่ะ แต่อิ่ม นี่ค่ะทุกคน ผัดจนข้าวเขาเด้งเลยนะคะ จนกลิ่นกะปิออกมาให้หอมนะคะ แล้วเราค่อยใส่สตอกับพริกที่หั่นไว้ทีหลังนะคะ เนี่ยค่ะ พอดีข้าว พอข้าวเริ่มหอมเด้งเราก็ใส่พริก ขี้หนูพริก ขี้หนูหั่นฝอยนะคะ แล้วก็สตอลงไปได้เลยค่ะทุกคน นี่เคาะหน่อยเคาะหน่อย เสียงจะได้แบบเร้าใจ อุ้ยทุกคนหอมมาก นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนเราจัดจานนะคะว่าน่าทานไหม เสร็จแล้วทุกคน เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหม น่าทานไหม ข้าวผัดกะปินะคะ นี่ค่ะ ไข่เจียว เราก็มาหั่นเป็นเส้นๆนะคะ แล้วก็มีมะนาวนะคะ หั่นไว้บีบ นี่เรามีเพิ่มท็อปปิ้งนิดนึงนะคะ มีกุ้งแห้ง แล้วก็นี่ไข่ชะอมที่เราทานไม่หมดนะคะ ดูสิคนเมนูล้างตู้ สุดยอดไหมคะ นี่ค่ะทุกคนเผื่อเป็นไอเดียนะคะ